ต้องอัดคลิปตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะใช่เพราะเกมสองมันไม่น่ามาต่อยหรอกผมว่า
Skill on cooldown. Need equipment.
First blood.
Need equipment.
เออพี่ก็พากเอาก็ได้นะไปอัดคลิปไปตรงนั้นพี่ก็พากเอา
Skill on cooldown.
เดี๋ยวมันยิงน้องกูไอ้สัส
โอ้โหบวกไปอีกบ
ยิงไม่โดนเลยวะโอ้สคริปต์หลุดแน่เลย
บัวขาวต่อยกูยัดแม่
Triple kill.
นี่ไงแรงแกนนะแกนสี่สี่อ่ะแม่งตึงเกือบทุกคนอ่ะ
จบแรงแกงจบแรงแกง อี พี หนึ่ง
เออพี่น่าจะแบบทำแบบอะไรนะพี่แบบตบแรงแกนอะตบแรงแกนในสี่สี่อะแรงใหญ่เออสี่สี่ของพี่อะใช่พี่ว่าได้อยู่นะตบแรงแกนสองสามร้อยดาวอย่างเงี้ย
อ๋อละเอคือจะไม่
เออออะไรเอเข้ามาเอ้ย
Skill on cooldown.
เฮ้ยโอ้โหไปแล้วป่ะพี่อุ้ย
First blood.
ชิบหายละเล่นทอมสันกันเหรอพี่
เก็บ เก็บสี่ร้อยเพชรเก็บสี่ร้อยเพชร
กลัวกลัว
Double kill.
เฮ้ย เก็บสี่ร้อยเพชรเลยเหรอเดี๋ยวว่าได้เก็บสี่เลยยิงตัวหนึ่งตายหรือเปล่าไม่รู้เลยน่ะบิดคมๆดิ
อ้าวอ้าวกูเสีย
ไม่ต่อยผมเลย
Triple kill.
ไอ้เหี้ยบัวขาวก็ตึงอ่ะ
เอ้ยมันเอาก้าวมาไล่วัวผมเลย
ไอ้ฝ่ายก็จะตีแต่ไหนเหี้ย
เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นเออเมื่อกี้อุตส่าห์ได้ช็อตสวยแล้วแม่งแบบระยะจูบอะเมื่อกี้
Skill on cooldown.
แม่งไล่ต่อผมจะเริ่มเหลือนิดเดียวอะไรไปสู้มันนะพี่
ระยะ
ไอ้แม่งแม่งบัวขาวเดี๋ยวแม่งฟันศอกผมอีก โอ้ระเบิดพี่ดึงหน่อยได้ปะมันมาแล้วพี่ดึงไม่น่าได้
On cooldown.
แอะ
First blood.
ไม่ปาเบอร์ใส่ผมนี่
โดนชื่อเลย
เฮ้ย หน้าตัวนะพี่ผมว่า แต่พี่ไม่มีเกาะไงพี่ดูด้วย มีเลยเม็ดเดียว ตัว เยสนี่ คือแบบคือเล่นแบบไม่กลัวบูย่าหายอ่ะคือสุดจริงอ่ะเล่นไม่กลัวบูย่าหายอ่ะ แต่เกมนี้ผมว่าผมน่าจะบูย่าสามป่ะ
มาสัตว์ สไนแน่ไอ้เหี้ย มาเคยเล่นสไนอ่ะ
แล้วหยกไปไหนแล้วพี่เนี่ยคุยกับพี่อยู่ใน Discord ไหมตอนเนี้ย อ๋อ
Need equipment.
ผมแยกมาตรงนี้ผมแยกมาตรงนี้
First blood.
Skill on cooldown. Thanks. Need equipment.
สไนยิงไม่โดน
Double kill. Triple kill.
โอ้ย
Triple kill.
โอ้ยผมก็ทำได้ม้วนๆแบบน่ะ
ไอ้ก็ทำได้น้องม้วนอ่ะนะ เฮ้ย
เย้ ลงคิวให้ด้วยว่ะเย้
Need equipment.
เย้ม้วนเนี่ยนายนายนายม้วนนี่นายม้วนนี่ ม้วนแบบเหมือนพวกกิ้งกืออ่ะ
ดูไอ้สัตว์ โอ้ยทำได้ไม่ได้ผมเลย
Need equipment.
อะไรผม
เจ๊เจ๊ ม้วนแบบงูหลามงูอะไรพวกเนี้ย
ทำไมช้าจังเดียว
ใครได้วิ่งมาดึงน้องหน่อยได้ไหม
Skill on cooldown.
First blood.
อ้อมมาหน่อยอ่ะ น้องอยากเฉิดว่ะ ลองนะพี่เดนมันสกา
โอ้ยยากจังเลยกูได้
Thanks.
Double kill.
อ้าวเฮียกูยิงว่าวกูยิงว่าว
ยิงชักว่าว
ยิงว่าวเฮียโดดไปยิงแม่งไม่โดนเลยสัส ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ยิง
แม่งเอาสองเลยอ่ะ
พูดได้เลยไม่ได้ รอรอรอกูย่าทหารอยู่ ไอ้เหี้ยไม่ยิงดาวหนึ่งแล้ว
Need equipment. Skill on cooldown.
First blood.
ตอนไหนยิงไม่โดน
Need equipment. Thanks.
Double kill. Triple kill.